ครับสวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูไก่แจ้นะครับร้านไก่แจ้สวยงามที่จตุจักรนะครับ มาดูนะครับ สวยเลยเริ่มมุมนี้ก่อน อันนี้คือขาวล้วนนะครับ หงอนแดงแป๊ดสวยเลยนะครับ เป็นคู่ๆเลยนะครับน่ารักขาสั้นเตี้ยนะครับ ขาวล้วน นี่ก็พวกกระทงหน่อยนะฮะ สวยเดี๋ยวมาดูอีกมุมนะครับ ต่อมามุมนี้ก็คือขาวหางดำนะครับ สวยเหมือนกันนะฮะ บางคนก็บอกว่าขาวหางดำนี่เป็นราชินีไก่แจ้นะครับสีนี้ ไก่รุ่นเลยนะครับก็คืออายุไม่เยอะเลยน่ารักเลยนะครับ เป็นคู่ๆกันเลยนะครับสวยมาก เดี๋ยวไปดูโซนต่อไปนะครับ ต่อมาด้านในของร้านก็มีขาวหางดำนะครับ ขาวล้วน แล้วก็ขาวล้วนกับดอกหมากนะครับ ไก่แบบกระทงเลยนะฮะ สวยสวยตัวผู้ด้วย เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ มุมต่อมานะครับก็คือสีไก่ป่านะครับก็คือจะมีเบญจรงค์นะครับ กับไก่เหลืองครับ สีไก่ป่าเหลืองนั่นเอง ส่วนนะครับจะรวมๆกันอยู่ผู้เมียนะครับ นะครับ นี่สีดอกหมากนะครับ ข้างล่างนี่ก็พวกซิลกี้อะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ มุมต่อมานะครับก็จะมีสีทองนะครับ แล้วก็สีไก่ป่านะครับ สีทอง สีทองสวยนะครับคู่นี้ ผู้เมีย นี่ดอกหมากโอ้ดอกหมากคู่นี้สวยนะครับ ดอกหมาก สีไก่ป่าไทย แล้วก็สีดำล้วนก็มีนะครับ นี่เต่าซูกาต้ายังมีเลย นี่ครับ ดูกันคร่าวๆนะครับ นะครับต่อไปมุมสุดท้ายนี่สีกะดำสวยนะครับ ปิดท้ายด้วยซิลกี้นะครับ แล้วก็ไก่ยักษ์บาม่า ครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ